สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้นะคะเราพามารีวิวแปลงกขเก้าห้าจำไว้เลยนะคะกขเก้าห้าแปลงนี้เราปักดำเมื่อวันที่สิบกันยาที่ผ่านมา และวันนี้ข้าวของเราเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ เราก็พามาดูค่ะว่าจากก้าที่เราปักดำด้วยคนไปเนี่ยมันมีความยืดแค่คืบเดียวก็คือ สิบห้า วันของข้าว และช่วงระหว่าง ยี่สิบ วันที่ผ่านมา เราเจอฝนตกทุกๆวัน แล้วนะวันนี้นะคะเราพามาเยี่ยมชมข้าวกขเก้าห้า อายุ ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากปักดำด้วยคนแล้วนะคะ ต้องบอกค่ะว่ากขเก้าห้า เนี่ยเป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง เป็นข้าวที่หวานในนาหวานเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปด วันแล้วเก็บเกี่ยว แต่ถ้าเป็นนาปักดำนะคะ เป็นนาปักดำจะอยู่ หนึ่งร้อยสอง วันถึง หนึ่งร้อยสิบ วันนะคะ เราก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าข้าวเนี้ยเป็นข้าวแข็ง อะมิโลสเนี่ย ยี่สิบเก้า กว่า สามารถสีปุ๊บทำขนมจีนได้เลย มันก็จะเป็นข้อดีของข้าวตัวนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งทางเลือกที่ข้าวตัวนี้เขาสามารถได้ผลผลิตตั้งแต่ แปดร้อย กิโลขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะคะ วันนี้เราพาเข้ามาดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราให้ดูรากข้าวนะคะ เราเดี๋ยวเราให้ดูรากข้าวนะคะ อันนี้นะคะ ข้าวเราได้ ยี่สิบ วันแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ รากเขาค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็โตไวนะคะ โตไว แล้วก็ต้นยืด ยืดไปประมาณสักหนึ่งฟุตได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งฟุตได้แล้ว เราก็พามาเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าถ้าหลังจากปักดำวันนี้ก็นับไปอีกประมาณ เก้าสิบ วัน แปลงนี้ได้เก็บเกี่ยว เราก็จะได้เก็บเกี่ยวช่วงประมาณปีใหม่ เอ่อ เกือบเกือบปีใหม่เหมือนกันนะคะ เราก็ให้ดูต้นข้าว ต้นข้าวแข็งค่ะ เราปักดำตอนนั้นใช้ประมาณ สองสาม ต้น ตอนนี้ข้าวเราได้ประมาณ สิบ กว่าต้นแล้ว แล้ววันนี้เราจะหว่านปุ๋ย ช่วงล่างเนี้ยเราก็จะหว่านปุ๋ยโดยใช้ปุ๋ยเป็น สามสิบศูนย์ศูนย์ ไปก่อนในการทำนะคะ ดูนะคะ สวยไหม นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ